รายการนี้ถ่ายทำตามมาตรการความปลอดภัย ทีมงานพิธีกรและผู้ร่วมรายการทุกคนได้มีการตรวจโควิด การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากผลตรวจโควิดของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาของรายการแบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ด เอชดีไอ
ไอที
ทีและยานยนต์
และยานยนต์ ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ และ
เบนชนกนันท์ค่ะ
อัปเดตข่าวสารวงการไอทีกันที่นี่นะครับ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีจันทร์ถึงศุกร์เลยทาง เจ็ด เอช ดี แห่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะพี่หนุ่ยก็อย่างเช่นเคยนะคะ เราเริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตข่าวในวงการไอทีใหม่ๆค่ะ เรามาดูกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าค่ะ ข่าวแรกวันนี้เป็นอะไรคะ
เราพูดถึงแอปแผนที่กันก่อน ระบบแผนที่นำทางนะครับออนไลน์เนี่ยอย่าคิดว่ามีแต่ Google Maps นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผู้พัฒนาแอปส่งอาหารอย่าง Grab นะครับเขาก็อยากจะกระโดดเข้ามาอยู่ในธุรกิจแผนที่นำทางด้วย ยุคนี้ใครๆก็รู้จัก Grab บริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติสิงคโปร์นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาแผ่ขยายความนิยมเนี่ยทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะครับการขยายข้อมูลแผนที่ของเขาเนี่ยเขาทำโดยไรเดอร์กับคนขับรถถือแอปเข้าไปเนี่ยแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าไปทำให้แผนที่ของเขาเนี่ยแม่นขึ้น เขาก็เลยอยากจะเข้าสู่ธุรกิจแผนที่ดิจิทัลแข่งกับ Google เพราะ Google ทำ Google Maps ใครๆก็ใช้ใช่ไหมแล้วก็ครองสัดส่วนในตลาดสูงสุดนะครับแต่ตอนนี้ฮะ Grab ประกาศเลยฮะเขาจะอนุญาตให้ผู้ บริการโลจิสติกอื่นโทรคมนาคมอื่นนะครับหรือแม้กับบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยเข้าถึงการใช้แผนที่ของ Grab ได้นะครับเพื่อที่จะมาใช้แพลตฟอร์มนี้เขามองว่าธุรกิจบริการข้อมูลแผนที่ดิจิทัลเนี่ยในตลาดมีมูลค่าประมาณพันล้านนะครับพันล้านเหรียญด้วยนะ สามหมื่น
อืม
กว่าล้านบาทภายในปี สองพันยี่สิบห้า ฉะนั้นค่าบริการข้อมูลแผนที่ดิจิทัลของ Grab เนี่ยเดี๋ยวจะมีการคิดกับบริษัทที่ต้องการใช้แพลตฟอร์มของเขาแต่ว่าเขายังไม่ได้เผยราคาออกมาแต่จะบอกว่าปัจจุบันนะครับบริษัทที่ครองตลาดทำแผนที่ดิจิทัลรายใหญ่ของโลกมีตั้งแต่ Google นะสหรัฐอเมริกาบริษัท TomTom อันนี้คือเนเธอร์แลนด์นะครับ TomTom นี่เขามีแผนที่ดิจิทัลบนรถค่อนข้างแม่นมากมีฐานข้อมูลทั้งแผนที่ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ทั่วโลกและ Grab ก็มั่นใจว่าตัวเองก็มีข้อได้เปรียบใน แปด ประเทศของ Southeast Asia ที่เปิดดำเนินการ Grab อยู่เพราะว่าให้ไรเดอร์ไปส่งของเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วปัจจุบันก็เลยเก็บ เขาเรียกว่า point of interest จุดสนใจเนี่ยได้มากกว่า สามสิบสาม ล้านจุดนะครับโอ้โหนี่
อืม
สรุปธุรกิจนี้ สะสมข้อมูลเพราะไรเดอร์นะเนี่ยไรเดอร์นี่มีคุณูปการมากกับวงการ
ค่ะ
ไม่ว่าแค่เราหิวและเขามาส่งของให้ทันเวลานะยังช่วยบริษัท Grab ทำแผนที่ข้อมูลอีก
ค่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าแผนที่จากบริษัท Grab จะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะคะจากเรื่องของแผนที่เรามาต่อกันที่เรื่องของไก่บ้านกันบ้างดีกว่าค่ะไก่บ้านที่เราคุ้นเคยกันมานะคะกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกครั้งค่ะเพราะว่ามีงานวิจัยเผยว่าประเทศไทยนี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของไก่บ้านค่ะโดยย้อนกลับไปราวๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราชประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางและเป็นจุดเริ่มต้นที่มนุษย์นำไก่ป่ามาเลี้ยงความสัมพันธ์ระหว่างไก่ยุคแรกกับการปลูกข้าวและลูกเดือยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการเลี้ยงไก่ค่ะตรงนี้เป็นไม่ได้คิดเอาเองนะคะแต่มาจากงานวิจัยของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐอเมริกาโดยนักโบราณคดีด้านสัตว์โจริสปีเตอร์สค้นพบว่าจุดเริ่มต้นของไก่บ้านนั้นเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ค่ะจากการรวบรวมข้อมูลทางสัตววิทยาสัณฐานวิทยากระดูกแล้วก็ข้อมูลด้านอื่นๆนะคะนักวิจัยเขาได้ใช้ข้อมูลอ้างอิงทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับไก่จากหลายๆแหล่งรวมถึงหลักฐานการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคมของจุดสำรวจแต่ละแห่งมาพัฒนาเป็นแนวทางการเพาะเลี้ยงไก่บ้านค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะยังมีกระดูกไก่บ้านที่เก่าแก่ที่สุดชิ้นแรกที่ค้นพบที่บ้านโนนวัดจังหวัดนครราชสีมาค่ะที่มีอายุระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราชตรงกับยุคหินใหม่หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนนั่นเองค่ะ
อือหือ
ก็ต้องบอกว่างานวิจัยนี้นะคะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆที่คิดว่าจุดกำเนิดของไก่บ้านอาจจะมาจากอินเดียจีนหรือว่าเมโสโปเตเมียนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะมาจากประเทศไทยอยู่ที่โคราชบ้านเรานี้เองค่ะ
โอ้โห อีสานบ้านเฮานี่ครบเลยนะไก่บ้านโบราณก็มีไดโนเสาร์ก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
หลายพันเลยนี่เสียดาย Jurassic World ภาคล่าสุดนี้ไม่ยอมเอาไดโนเสาร์พันธุ์ไทยไปอยู่ในนั้นบ้างเลยทั้งที่มีไดโนเสาร์เยอะแยะเต็มไปหมดแต่เอาเป็นว่านี่ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ทำให้สืบสาวใช่ไหมสิ่งที่
ค่ะ
เรียกว่าก่อนคริสตศักราชนะได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย กว่าปีเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเรื่องที่สามารถจะหยิบยกกันขึ้นมาได้นี่
วันนี้เราก็ได้อัปเดตข่าวใหม่ๆในวงการไอทีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีอะไรมาคุยกันคะพี่หนุ่ย
เราจะคุยเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลอีกประเภทหนึ่งที่หลายคนกำลังตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอไฟล์ภาพไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอเนี่ยถูกเอามามิ้นเป็นทรัพย์สินได้เมื่อก่อนเพลงเนี่ยเขาก๊อปปี้กันเป็นล้านๆเนี่ยหมดมูลค่าใช่ไหมฮะอยู่ๆศิลปินออกงาน NFT ฮะ Non-Fungible Token แปลไทยก็สินทรัพย์ที่ทดแทนกันไม่ได้เอออันนี้น่าสนใจเดี๋ยวจะอธิบายให้ละเอียดเลยเพื่อไขข้อข้องใจทั้งหมดว่าเรื่องเหล่านี้มันจะมีมูลค่ากับความคิดสร้างสรรค์ได้ยังไงครับ
ค่ะน่าสนใจมากค่ะเบนก็อยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาในแบไต๋เจ็ด
เจ็ดเอชดี
เอชดี พี่หนุ่ยพอจะอธิบายให้เบนเข้าใจง่ายๆได้ไหมคะว่า NFT คืออะไร
ยินดีเล่าให้เบนซ์ฟังก็เท่ากับเล่าให้คุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ฟังด้วยปกขายหัวเราะนะการ์ตูนคลาสสิกมากของไทยเนี่ยมีลายเซ็นบก.วิทิตเนี่ยใช่ไหมที่เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์นะเอามามิ้นเป็น NFT เป็นภาพกราฟิกเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะประมูลกัน กลับมาสู่แบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ด เอชดีไอ
ไอที
ทีและยานยนต์
และยานยนต์ครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เราได้ยินคำว่า NFT มาบ่อยมากๆ คือตีคู่กับคำว่า Bitcoin หรือว่าคำว่า Blockchain เลย คือพี่หนุ่ยพอจะอธิบายให้เบนเข้าใจง่ายๆได้ไหมคะว่า NFT คืออะไร
ยินดีเล่าให้เบนซ์ฟังก็เท่ากับเล่าให้คุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ฟังด้วยจริงๆแบไต๋เนี่ยเคยทำคลิปอธิบายไว้ละเอียดมากแต่วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ง่ายกว่านั้นอีกนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ NFT ที่พูดถึงกันตอนนี้มาจากคำว่า non fungible token เอาคำว่าโทเค็นก่อนโทเค็นก็คือเหรียญใช่ไหมที่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาคำนวณกันออกมาเหมือนเหรียญบิตคอยน์เหมือนเหรียญสกุลต่างๆที่ออกมามากมายแต่ในทั้งนี้ฮะมัน non fungible fungible มันแปลว่าทดแทนได้พอ non ก็ปฏิเสธใช่ไหมทดแทนไม่ได้การทดแทนไม่ได้ในเชิงของมูลค่าพี่จะเล่าแบบนี้สมมุติว่าน้องเบนซ์ยืมตังค์พี่ร้อยบาทอ่ะรับไปเลย
ค่ะ
แล้วเกิดไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไปใช้งานอะไรต่างๆเรียบร้อยละวันรุ่งขึ้นน้องนึกขึ้นได้ว่าต้องคืนพี่เพราะน้องเป็นคนดีใช่ไหมยืมตังค์แล้วต้องคืนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าคืนเลยฮะ
ค่ะ
จำเป็นต้องคืนใบเดิมไหมฮะ
ไม่ค่ะ คือเบนอาจจะคืนเป็นแบงค์ยี่สิบหรือว่าแบงค์ห้าสิบก็ได้
อ่า อ่าถูกแบงค์ยี่สิบห้าใบก็เท่ากับร้อยแบงค์ห้าสิบสองใบก็เท่ากับร้อยหรือแบงค์ร้อยใบใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่หนุ่ยจะต้องรับได้เพราะอะไรก็ตามที่มันเป็นสกุลเงินเนี่ยมันถูกทดแทนกันได้ด้วยมูลค่าที่เท่ากันแต่ถ้าเป็น NFT เป็นภาพงานศิลปะ เป็นไฟล์มัลติมีเดียเป็นระบบอ่าเป็นไฟล์เสียงเงี้ยเป็นเพลงเงี้ยทดแทนไม่ได้
อืมค่ะ แต่ว่าพี่หนุ่ยเอาคืนไปก่อนค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้โหเป็นคนดีมากคืนจริงๆด้วย เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับมันต่างจากเงินมันไม่ใช่เหรียญที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเอาอะไรใหม่มาแทนได้แต่พอเป็น NFT เนี่ยเรากำลังพูดถึงการใช้งานนะครับ ภาพของศิลปินที่เขาอาจจะวาดแล้วเดิมเนี่ยเขาจำกัดจำนวนได้จากการเป็นของจริงใช่ไหมศิลปินเนี่ยวาดรูปเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวนะต่อรูปเนี่ยและพอเสียชีวิตไปแล้วหรืออาจจะไม่ผลิตงานแล้ว ราคามันก็จะสูงขึ้นมา ทีนี้ยุคใหม่เนี่ยเราพยายามจะเอาไฟล์ดิจิตอลเนี่ยให้มันดียิ่งกว่าการดาวน์โหลดและแจกจ่ายกันแบบเขาเรียกว่าก๊อปอย่างไม่จำกัดจำนวนกลายเป็นว่าต่อไปนี้เวลาจะส่งต่อกัน ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ ของเจ้าของไฟล์ที่ส่งออกไปแล้วไฟล์นั้นจะไม่อยู่กับตัวแล้วจะไปอยู่ที่เบนซ์จะไปอยู่ที่คนอื่นๆที่มีการตกลงซื้อขายกัน แน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการปั่นมูลค่านะครับทำให้ไอ้ศิลปะแนว NFT เนี่ยโอ้โหเป็นเรียกว่าหลายๆล้านเลยในเมืองไทยนี่ปกขายหัวเราะนะการ์ตูนคลาสสิกมากของไทยเนี่ยมีลายเซ็นบก.วิทิตเนี่ยใช่ไหมที่เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์นะ เอามามิ้นเป็น NFT เป็นภาพกราฟิกเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะประมูลกัน หรือภาพเขียนของพี่ติ๊กชิโร่อย่างเงี้ยขายไปภาพละไม่ต่ำกว่า สองแสนนะก็มีคนที่ให้ค่าใช่ไหมแต่ศิลปินอาจจะดีไซน์ว่าการซื้อขาย NFT เมื่อมีการประมูลกันสำเร็จแล้วอาจจะให้ภาพเขียนจริงไปด้วยก็ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้ลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยยังคงเป็นของผู้ออกผลงานแต่สิ่งที่เขาได้ไปคือกรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์ว่าไฟล์ไฟล์นี้จะมีฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเจ้าของ ศิลปินบางคนอาจจะบอกว่าผม popular มากกว่านั้นผมทำชิ้นเดียวไม่ได้ครับอย่างจอห์นนี่เดปนะเขาออกมาเขาบอกเขาจะมี เจ็ดพัน ชิ้นแต่คนทั่วโลกรู้จักจอห์นนี่เดปไง เจ็ดพัน ชิ้นมันก็มีมูลค่าเพราะมันจำกัดไปที่ เจ็ดพัน เหมือนนาฬิกายี่ห้อแพงๆอาจจะบอกว่าฉันทำแค่นี้นะและไม่ทำอีกเลยฉะนั้นในมุมมองของการเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเอามาใช้กำหนดเพื่อให้เกิดการทำให้สินทรัพย์เนี่ยมันเรียกว่าทดแทนกันไม่ได้เนี่ยมันเลยทำให้งานศิลปะเนี่ยกลับมาเฟื่องฟูมากในเวลานี้เพราะหลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเทคโนโลยีมาแล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์การขายงานนี้ก็ขายได้มูลค่ามากมายเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์คนที่ได้ไปอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าเอาไปปริ้นเสื้อทำแก้วทำภาพนั้นออกมาเพราะว่าลิขสิทธิ์ยังคงอยู่กับตัวเจ้าของแต่เขาจะรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ครอบครองไฟล์นี้เพียงคนเดียวในอนาคตเก็บไว้สองปีห้าปีสิบปีอาจจะมีคนต้องการไฟล์นี้ขึ้นมาใหม่สามารถจะปั่นราคาให้สูงขึ้นไปได้ครับ
อืมค่ะ
นี่
คือที่พี่หนุ่ยเล่ามาเนี่ยเบนก็พอจะเห็นภาพแล้วแต่ว่าคือน่าจะยังมีรายละเอียดอีกหลายๆอย่างให้ศึกษาเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยใช่เลยก็สามารถไปศึกษาได้จากนี่แหละเพจแบไต๋นี่แหละพิมพ์คำว่าแบไต๋ NFT ใน YouTube ก็ได้นะครับก็จะมีอธิบายตรงนี้นะครับเพื่อจะทำให้เราสามารถจะเอาศิลปะที่เราทำเนี่ยมาทำเป็นรูปแบบของดิจิทัลแล้วก็สามารถจะเก็งกำไรได้ในอนาคตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของการยอมรับด้วยนะครับไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกชิ้นงานนะครับ
อืมค่ะ ช่วงนี้เราพักเรื่อง NFT ไปก่อนดีกว่าค่ะ และช่วงหน้าเป็นช่วงของแบไต๋ไอเดีย วันนี้เรามีอะไรมาคุยกันคะ
วันนี้เราจะสั่งงานให้มือถือพิมพ์โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองพูดเอา เดี๋ยวแบไต๋ไอเดียแพนสรุตจะมาบอกวิธีการนะครับพักสักครู่กับแบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ด เอชดี
สวัสดีครับ ผมแพนชรุตนะครับ วันนี้เนี่ยแพนจะมาแนะนำการใช้งานฟีเจอร์พิมพ์ด้วยเสียงในสมาร์ทโฟนครับ มีให้ใช้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย สามารถกดแล้วก็พูดสิ่งที่ต้องการได้เลย ระบบก็จะพิมพ์ข้อความตามที่เราพูด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้ในการค้นหาข้อมูลก็ได้ หรือบางคนเนี่ยเอาไปพิมพ์งานก็ได้เช่นกันครับ ไม่ต้องมานั่งกดหนังสือทีละตัวอีกแล้ว สบายไปเลยครับ
กลับมาสู่แบไต๋ เจ็ดเอช
เจ็ด เอชดีไอ
ดีไอที
ทีและยานยนต์
และยานยนต์ครับ
อย่างที่พี่หนุ่ยได้บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้แบไต๋ไอเดียเราจะมาคุยกันเรื่องการสั่งงานด้วยเสียงบนโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่ หลายๆคนเนี่ยใช้ สมาร์ทโฟนพิมพ์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะแบบว่ามองแป้นไม่ค่อยเห็นละพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนี่ยต้องแก้อะไรต่างๆแต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นมากครับคุณผู้ชมครับเราสามารถจะพูดใส่โทรศัพท์มือถือเหมือนกับคุยโทรศัพท์แต่หน้าจอเนี่ยพิมพ์ให้เราฮะนี่เพื่อให้เข้าใจวิธีการตรงนี้นะครับวันนี้แพนสรุต talent ของแบไต๋อธิบายเรื่องนี้ในแบไต๋ไอเดีย
สวัสดีครับ ผมแพนชรุตนะครับ วันนี้เนี่ยแพนจะมาแนะนำการใช้งานฟีเจอร์พิมพ์ด้วยเสียงในสมาร์ทโฟนครับ มีให้ใช้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยสำหรับวิธีการเปิดใช้งานเนี่ยจะมีความต่างกันเล็กน้อยครับ มาดูที่ iOS กันก่อน จะเป็นการใช้ Siri เป็นตัวช่วยในการพิมพ์ด้วยเสียงครับ วิธีการเปิดเนี่ยไม่ยากเลย เข้าไปที่การตั้งค่า ทั่วไป แล้วก็ไปที่แป้นพิมพ์นะครับ กดเปิดใช้งานการป้อนตามคำบอก จากนั้นเนี่ยเข้าไปดูที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะพบว่าที่ด้านมุมขวาล่างเนี่ยมีรูปไมโครโฟนโผล่ขึ้นมา สามารถกดแล้วก็พูดสิ่งที่ต้องการได้เลย ระบบก็จะพิมพ์ข้อความตามที่เราพูด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โดยใน iOS สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ฟีเจอร์นี้จะได้รับการพัฒนาขึ้นมากๆเลยครับ เราสามารถพูดไปพิมพ์ไปโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มพิมพ์ด้วยเสียงใหม่นะครับ สามารถพูดใส่อีโมจิได้ แค่เราพูดต่อท้ายนะครับว่าอีโมจิและยังสามารถใส่ตัวอักษรพิเศษต่างๆได้ด้วย ซึ่งฟีเจอร์ที่แพนพูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่รองรับกับภาษาไทยนะครับ ข้ามไปดูที่ฝั่ง Android กันบ้าง ต้องบอกว่าในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ หน้าตาหรือการตั้งค่าอาจจะไม่เหมือนกันครับ แต่ว่าก็มีความคล้ายกันอยู่ โดยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือติดตั้งแอป Gboard โดยส่วนใหญ่ใน Android เนี่ยก็จะมีแอปนี้ติดตั้งมาให้อยู่แล้ว ทำให้คีย์บอร์ดของ Android บางรุ่นนะครับ ก็จะมีรูปไมค์ติดมาให้เลย แต่ก็อาจจะยังใช้งานไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนสักเล็กน้อย วิธีการนะครับก็คือเราติดตั้งแอป Gboard จากนั้นเนี่ยเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติม แป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูล Google พิมพ์ด้วยเสียง เลือกภาษาที่ต้องการนะครับ เมื่อเลือกภาษาได้แล้วก็ให้กดตกลงครับ แต่ว่าก็ยังใช้งานไม่ได้ทันทีครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าเพิ่มใน Gboard ด้วย กลับไปที่หน้าแป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลครับ เลือกไปที่ Gboard เลือกพิมพ์ด้วยเสียง เปิดการใช้งานการพิมพ์ด้วยเสียง เท่านี้ก็จะใช้งานได้แล้วครับ นี่แหละครับคือวิธีการใช้ฟีเจอร์การพิมพ์ด้วยเสียง ช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะแน่นอน สามารถใช้ในการค้นหาข้อมูลก็ได้ หรือบางคนเนี่ยเอาไปพิมพ์งานก็ได้เช่นกันครับ ไม่ต้องมานั่งกดหนังสือทีละตัวอีกแล้ว สบายไปเลยครับ นี่ก็คือแบไต๋ไอเดียในวันนี้ครับผม
ขอบคุณแพนสรุตมากเลยนะครับที่บอกวิธีการเหล่านี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านกำลังทำตามเลยแหละณขณะนี้ครับต้องบอกว่านี่คือประโยชน์ของการมี เอ ไอ นะปัญญาประดิษฐ์เพราะว่าเวลาเราพูดลงไปเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้พูดชัดมากนะโอ้โหทำไมมันพิมพ์ถูกมันประมวลผลจากข้อมูลที่คนทั้งโลกเนี่ยใส่คำเหล่านี้ไว้ไม่ต้องพูดแบบถึงกับอักขระถูกต้องเป๊ะเวอร์มันก็รู้แต่ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าไปอยู่ในที่อึกทึกเสียงดังมากๆจน เอ ไอ แยกเสียงเราจากสิ่งแวดล้อมไม่ออกนะครับ
ค่ะก็ถือว่าการใช้คำสั่งเสียงนี่คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้ชีวิตเรามากขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของข้อความที่เขาแปลมานะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการสื่อสารผิดพลาดค่ะ
ดีมากๆย้ำตรงนี้สุดยอดเลยเอาละครับนี่คือแบไต๋ เจ็ด เอช ดี นะครับเราจะกลับมาเจอกันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์เลย สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณผู้ชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ